นะพี่น้องจ๋า
เพราะยังไงอะ
แต่ฝรั่งขี้เหนียวต้องขุดออกมาให้ได้
อ่ะอันอันนั้นขี้คนอื่นต้องเอาอะขี้เราอะเราต้องมีเข้าไว้ขี้ของเรานะหัดมี
เออ อ่าเขาเรียกว่าเห็น <laughs> ขี้ตัวเองดีหมด <laughs> สวัสดีค่ะ อากาศดีๆ
อืม
ช่วงอ่าวิบวับ ต้องมาคบกันนอกบ้านนะพี่น้อง เข้าบ้านไม่ได้
นัดนัดเจอข้างทางแล้วก็คุยกันข้างทางค่ะ
ไป
ไป
เดินไปคุยไปนะคะ
ใช่
ชีวิตเมียฝรั่งหมาดำ
อืม เอ่ออยากอยากอยากฟังดราม่าไหมคะ
<laughs> แบบไหนอะ
ดราม่า
แบบไหนอะ
ชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย
อ่าฮะ อ่ะ วันนี้วันนี้เรามีการสัมภาษณ์นะ แดดดีนะคะ ออกมาฆ่าเชื้อด้วยแสงแดด รับวิตามินดีแต่วิตามินอะไรนะ
ใช่
หนึ่งถึงสิบสองก็คือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนี่แหละค่ะพี่น้อง มาเริ่มต้นกันเลย
มาพี่น้องมาแล้วพี่น้อง <laughs> เออ
<laughs> เอาไงอ่ะ เริ่มต้นตรงไหนดี
อ่ะ อืม
เป็นยังไงมั่งช่วงนี้ อ่า ขาดการติดต่อกันมานี่หกเดือนเลยนะ ได้ยินแต่เสียงผ่านออนไลน์
ใช่ค่ะเอาจนขนาดที่ว่าคนรอบข้างหรือคนที่เคยรู้จักนะเขาบอกว่าเราเนี่ยโกรธกัน
ยายจ๋าเลิกคบอ่ะแฉพี่ปองเลิกคบยายจ๋าเพราะยายจ๋าไปทำงาน
นะ ใช่ทะเลาะ <laughs> เขาเขาก็คิดว่าเราทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วเปล่าเพราะว่าจ๋าเนี่ยเขาเป็น
โอ้ อ่าฮะ
housekeeping
อีแจ๋ว
ใช่ทำงานอยู่โรงแรมเพราะงั้นโรงแรมเนี่ยคนเข้าออกเนี่ยเยอะใช่ไหม
อ่าคุณคุณพี่เลยกลัวยายจ๋านะคะ จะเอาเชื้อมาส่ง
อาจจะอันอันแน่นอน <laughs> เพราะว่าสามีเป็นคนป่วยสามีไม่มีปอดแล้วถ้าเกิด
<laughs> อืม อุ้ย
เจอโควิดปั๊บนี่อันตราย
สา โอ้โห สามีไม่มีปอดแล้วอยู่ได้ยังไงพี่ปอง
อาจเหลือนิดนึง
เหลือนิดนึง โอเค
อืมสองข้างเหลือนิดเดียว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องระวังสุดขีด
ใช่ไหม
ยังรักกันดีนะคะ
<laughs> ค่ะแต่แม่อ้อยแม่อ้อยอยู่อีกเขตนึงนะคะ
เอาคนละเขตเขาห้าม
<laughs> คนละเขตห้ามข้ามเขต
ห้ามรับเขตนะคะเออ
ห้ามข้ามเขต ยังมาหากันไม่ได้รอบนี้นานเหลือเกินหกเดือนแล้วนะ
ใช่แล้วก็โอเคช่วงนั้นช่วงนั้นมันเริ่มหนาวมากเราก็ไม่ออกแต่ทีนี้ช่วงวันเนี้ยนะเออเขาเรียกอากาศดีเนาะ
เออ ดีมากๆ
อืม
ร้อนหน้าผากแล้ว
เริ่มดีแล้ว
พอเจอแดดหน้าก็ดำทันทีนะอี อ่าเขาเรียกอะไรนะ หมาดำอ่ะ
เออ เจ้าว่าแปลกนะเดี๋ยว
<laughs> หืมว่าไง
หยุดยืนก่อน เวลาหน้าหนาวเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราก็ว่าโอเคสีเราสีเราดีอยู่นะ
ว่าตัวเองขาว ใช
แต่พอ่เนี่ยออกแดดปั๊บสีเราจะแทนทันทีเลย
<laughs> พอเจอแสงแดดปั๊บ เอาทางนี้มืด
อาอาจจะไปย้อนแสง <laughs> ใช่ไหมเพราะเราเนี่ยเราเดินกันสักวันหนึ่งเนี่ยสีเราจะเป็นสีแทนทันที
<laughs> ใช่
มันไวมาก
เออเฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผิวไวกว่าแสง <laughs>
ผิวไวหมดแสง
<laughs> ได้แค่ลมแค่ลมจับก็ดำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม่บ้านแม่บ้านเมืองเมืองอื่นเป็นไงกันบ้างคะตอนคอกเทนเบิร์กนี่อากาศดี
เบลเยียมเนาะอือหือ
ใช่ อากาศดี
สดชื่นนะคะ
เฮ้ยลืมลูก
อ้าว อ้าวอีแม่ลืมลูกพะนะ <laughs> ใช่เขาไปเล่นกับเด็กๆวันนี้น้องพลอยไปเลี้ยงหลานเมื่อวานเห็นน้องพลอยออกหน้าจอมีคนบอกอ้าวลูกสาวยายจ๋าอีกคนเหรอพะนะ
เขาอยู่ที่สวนสวนเด็กเล่นกันป่ะ โอเค ลืมเลยเพิ่งนึก อืมจริงๆแล้วลูกสาวลูกสาวพี่สมปองนะคะ
ลูกสาวคุณพี่สมปองนะคะ โอเค
อืม
ทีนี้เรามาเม้ามอยกันดีกว่า
อืม
เนาะชีวิตต่างแดนนะคะ ในปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาอะไรมากมายที่เราเจอกัน
พี่ พี่อยากระบายมากเลยอะเอาเรื่องส่วนตัวนะปัญหาส่วนตัว
อ่ะมีอะไร เออ
ถูกด่าค่ะ
อ้าวแย่แล้ว
เฮ้ย
<laughs> วันดีคืนดี
อืมเรา
มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
เพราะเพราะว่าถูกด่าหรือเปล่าถึงมาหาน้องเนี่ยเหรอ
เรา ใช่ค่ะถูกด่าโอ้โหถูกด่านะคะไม่ใช่ถูกว่าคือด่าเนี่ยคือไอ้บรรดาในในในสวนสัตว์มันมาเต็มเลยค่ะ
อ่า
อืม
ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่ารับนะคะให้ย้อนกลับไปหาเขาให้หมด <laughs> เออ
เอาไม่รับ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  ดิฉันไม่รับ เพราะความจริงอะความจริงสมัยนี้นะคะความจริงอะมันเห็นเห็น
อ่าฮะ อ่ามันก็ดีอย่างนะพี่
เขาบอกว่า เราขี้เหนียว
บุ๋ยอันนี้ถูกต้อง <laughs> เออ
อ่าดิฉันไม่เคยปิดบังไม่ฉันไม่เคยว่าฉันไม่ขี้เหนียวดิฉันขี้เหนียว
ยอมรับ เพราะว่าไม่ขี้ ไม่ขี้เหนียวก็ไม่รวยสิคะ
อ่าใช่เพราะว่าดิฉันไม่ได้โชคดีมีสามีรวย
อื ม
นะคะสามีมีให้กินกินได้กินอะไรกินได้หมด
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าเงินเอาไปทำอย่างอื่นค่อนข้างจะยาก
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วก็
ผัวค่อยก็ขี้เหนียวเด้อซื้อแต่ของลดราคาให้เมียกิน
อ้าวใช่แล้วเราอยากได้อะไรอ่ะเราอยากมีบ้านของเราที่เมืองไทยเราอยากมีที่ดินของเราเราก็ทำเราก็เก็บ
ทำเองเก็บเองเขาไม่มายุ่งวุ่นวายกับเงินเราก็ถือว่าซูเปอร์แล้ว
ใช่ไหม อ้าวใช่เพราะว่าพี่เป็นคนที่
อือหือ
เรียกเป็นคนที่อิสระหมายถึงว่าจะอยากได้อะไรพี่จะซื้อเลย
อ่า
ไม่ใช่ว่าไปรอสามีดิฉันเอ้ยเราฉันอยากได้อันนี้โอ้แพงเธออย่าเอานั้น อดค่ะ
โอ้
แต่ดิฉันไม่สนใจ
อือหือ
อยากได้อะไรอยากได้หลุยซื้อเลย
ใช่ไหมโหน้องไม่มีหลุยสักลูกเลยซื้อหลุยให้น้องขี่หน่อยดิอ่าหลุยให้น้องขี่
อืม อ่าใช่ ใช่ไหม
<laughs> กระเป๋ากระเป๋า
ใช่ไม่ไม่อยากไม่อยากจะคุยโอ้อวดนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่า อยากได้ที่ดินเมืองไทยเพราะเราเป็นคนมีไม่มีอะไร
ใช่ไหม
อ่าเราก็ทำเราก็เก็บเอาขี้เหนียวขี้ตื่นเนี่ยมีเข้าเถอะค่ะ
อืมเนาะ
รักมันเข้าไว้ เพราะว่าเงิน
ใช่ไหม
จะน้อยจะมากถ้ามันอยู่ในมือเราเงินของเรา
ใช่อิสระคำว่าอิสระนะคะอิสระของยายจ๋าเนี่ยไม่ได้ผัวเมียร่ำรวยผัว ร่ำรวยนะคะ
อืม
อิสระของเราคือทำงาน
ทำได้ก็ได้
อ่าแล้วมีเงินเป็นของตัวเอง
ได้จะไปไหนก็ได้จะซื้ออะไรก็ได้
เนาะ อ่าจะทำอะไรเราก็อิสระนะคะไม่มีปัญหาที่จะทำให้เราไม่สบายใจเนาะ
ใช่ ใช่แล้วแล้วงานเนี่ยเขาไม่ได้เลิศเลิศเลอนะคะทำความสะอาด
อ่า อีเจ๋วนี่แหละโอ้โห
ล้วงซ่วมค่ะ
เออ นี่แหละเงินล้าน
อันแน่นอนแต่พี่ภูมิใจนะ
อือหือ
พี่ภูมิใจพี่มาอยู่นี่เพราะความขี้เหนียว
เอ้ย
ขี้งก
เอ้ย
ขี้ตืด
สารพัดขี้เลยเจ้า
ใช่ แล้วมีที่ดิน ซื้อด้วยมือของเราเองผัวไม่เกี่ยวอ่า
ภูมิใจไหมอ่ะภูมิใจไหมอ่ะ
ภูมิใจเป็นราคาเป็นสิบสิบล้านผัวไม่มีชื่อเกี่ยวนะคะเพราะทำเองซื้อเอง
นี่ไง นี่ไง
เธอไม่มีสิทธิ์
นี่ไง เห็นปะ
ใช่
เอ้า
เพราะไม่ใช่อะไรเพื่อยามแก่เนี่ยเพื่อผัวไม่เอา <laughs> เราจะได้มีอ่าเขาเรียกอะไรมีที่ทำกิน
ใช่ไหม
เพราะว่า
ชีวิตคนเราไม่แน่นอนเขาเรียกว่า
ใช่เมืองไทย
หลักค้ำประกันตัวเองต้องหามี
อ่ะแน่นอนเราอยู่นี่ถ้าเกิดเราเราแต่งงานแล้วเราเป็นเขาเรียกอะไรเราเป็นประชาชนคนที่นี่ อ่าถ้าเกิดเอาพูดง่ายๆไม่ได้แช่งสามีถ้าสามีเป็นอะไรไป เราก็จะได้เงินบำ
อ่ะเดี๋ยวนะอายุเท่าไหร่ตอนนี้
บำเหน็จบำนาญ
เพราะว่าปีนี้กฎหมายเปลี่ยน
เปลี่ยนว่าอะไร
เบลเยียมถ้าผัวตายอายุสี่สิบแปดถึงจะได้เงินเดือนไม่มากเอาเกินแล้วเฮ้ยโอ้โห
ห้าสิบสี่แล้วค่ะ
โอ้ยพูดผิด อ่ะสิบห้าขวบ <laughs> ยายจ๋าเพิ่งสิบสี่ โอเคผ่าน
อ่าแล้ว
เพราะว่าอันนี้อันนี้เคยนะ เคยพูดให้ฟังแล้วเนาะ
แต่ว่าคราวก่อนเขาแค่สี่สิบห้านะ
ตอนนี้ขึ้นมาปีนี้
สี่สิบแปดแล้วเหรอ
อ่า พศ พศสองหนึ่งเนาะ ปีนี้เนาะ
อืม
อ่า ใบสามีเพิ่งปริ้นออกมา ถ้าสามีตายก่อน สี่สิบแปด ถึงจะได้รับเงินเดือนไม่ไหม้มาแล้ว สามีปริ้นมาแล้ว
เออจะถ้าเกิดเจ้าวาสิลำบากถ้าเกิดผัวเป็นอะไรไปตอนนี้ซวย
เอา โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกสามีค่อยนะอายุยังน้อย
สวย สวย สวยแต่สำหรับพี่ผ่านแล้ว
เนาะ
พี่สี่สิบห้าแล้ว
ไม่เป็นไร อย่างเราก็ไม่ต้องกังวล เพราะเรามีสวัสดิการงานของเราอยู่แล้วนะคะ ยายจ๋าทำงานเต็มเวลาที่นี่เนาะ
ใช่
เราอาจจะคิดแล้วเสียดายก็ได้ที่จะไปรับเงินเป็นชุนสามี เพราะเหตุผลเงินประกันซี่กับเงิน holiday ก้อนใหญ่ <laughs> เสียดายอยู่ เออ
อันนั้นนะมันแพมันมาแค่ปีละครั้งเองแต่ของสามีทุกเดือนนะเธอ
อ่า ทุกเดือน
เออ
ทุกเดือนแต่เราก็จะทำงานไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆโอ้ยอย่าพูดไปไกลของยายจ๋ายังอีกไกลสามีแข็งแรงนะคะ
อืม ใช่ ยังหนุ่มหล่อเออหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่เลย
แต่ แต่แต่คุณนายน่ะ สามีบอกว่า อ้าว หมอบอกว่าสามีอยู่ได้ห้าปี ตอนนี้สิบเก้าปีแล้วยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสิบสิบ
<laughs> ใช่ไหม
เต็มที่สิบห้าปี
อ่า ตอนนี้กี่ปีแล้ว ยี่สิบปีแล้ว <laughs> ยังแข็งแรง
<laughs> อย่าและขาดขาดอีกนิดนึง
อ่าฮะ
เกินแล้วเกินเกินหมอกำหนดเพราะตอนนั้นหมอบอกว่าสิบปี
อ่าฮะ อือฮึ
นะแต่ว่าถ้าเต็มที่ สิบห้าปี
อือฮึ เพราะว่าแกป่วยตลอดเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดราม่าหน่อย ไอ้สามีเขาก็บอกว่าเขาจะตายแล้วเขาเขามีกำหนดตายใช่ไหมคะ
เออ แล้วปลอปลอทำพินัยกรรมหรือยัง
อ่ะอ่ะไม่ต้องไม่ต้องพะเลาะเลยเอ่อโนตาลิสสั่งเลยเธอต้องพาเมียไปทำ
อ่า นี
อืมเพ่ราะว่าถ้าเธอไม่ทำเดี๋ยวนี้นะ อ่า บ้านเป็นของเขามาก่อน กลับไปเป็นของพ่อแม่พี่น้อง
สมบัติเก่า
แต่เงินเนี่ยเป็นของเรา เพราะ เอ่อหลังจากแต่ง
เพราะไม่มีลูกด้วยกันนะคะคู่นี้กรณีไม่มีลูกด้วยกันนะคะ
ใช่ ตอนนั้นน่ะเขาก็ เขาก็คิดว่าเขาจะตายแหละ
อืมอืม
ยังไม่ทำ
ยังไม่ทำ
สาม ครั้งนะคะ โนตาริสสั่ง สาม ครั้ง เธอต้องพาเมียไปทำ
อ่าอันนี้โชคดีนะเป็นญาติกับโนตาริสเหรอเข้ามาช่วยเดี๋ยวดีจังเลย
ละ เออ โอ้ ต ก็ ต ถึงว่าไงที่ถึงบอกโอ๊ย
<laughs> ดวง
เพราะว่าไอ้เราเรา
ปลอแล้วใช่ไหม
เราจะไปบอกเขา นี่เธอ เธอ เธอต้องพาไปทำ เอ่อ ทำพินัยกรรม เธอต้องยกให้ฉัน ฝรั่งเขาจะกึกทันทีเลย
ใช่ใช่เหมือนแช่งเขาไง
อืม
อ่าเหมือนแช่งเขาถึงเขาจะรู้ว่าเขาจะตายแต่ก็เขาจะมองว่าเฮ้ยอยู่รักสมบัติฉันอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่แต่ว่าพอพอกฎกฎหมายออกมาว่า
มันเป็นธรรมชาตินะคะ
ถ้าสมบัติที่มีมาก่อนนั่นคือบ้านเนี่ยเขามีมาก่อนที่จะแต่งกับเรา มันจะย้อนกลับไปที่พ่อแม่พี่น้องของเขาเลย
อ่าฮะ ใช่เพราะเขาไม่มีลูกด้วยกันแกไม่มีลูกเนาะ
ใช่ๆ ถ้าคนมีลูกด้วยกันมันโอเค
ยังไงก็ลงลูกอยู่แล้วเนาะถึงเราไม่ได้ยังไงเราก็เป็นคนดูแลสมบัติแทนลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ถึงว่า แล้ว แล้วกอด กอด กอดทะเบียนสมรสไว้ทำอะไรเนี่ย
<laughs> ทะเบียนสมรสมันก็มีข้อดีแต่ให้ดีที่สุดก็คือใบพินัยกรรมนะพี่น้องแต่โอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้เนาะถ้าเขายังไม่ตายเขาก็มีสิทธิ์เปลี่ยนได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาความดี
<chuckles> เออ ใช่ แน่นอน
อ่าการดูแล
แน่นอน
ชนะหัวใจนะคะ
อืม
โมโหวันนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนลับหลังจะรู้ได้ไงถูกไหม
อาใช่เราไม่สามารถรู้ได้
อันนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะอย่าคิดว่าเป็นของตายนะคะพี่น้อง
ใช่
อ่า
อย่า อย่า เขาเรียกอะไร อ่า <tsk> ลูกไก่ในกำมือไม่ใช่
เออ ไม่รู้ว่าเราหรือเขาจะไปก่อนหรือว่าไม่รู้ว่าเราหรือเขาจะเป็นไก่นะคะ
ใช่ เพราะว่าวินาทีหนึ่งถ้าเขาเกิดเปลี่ยนใจอะมันก็วิบเดียว
เนาะ อือหือ ใช่โอ้โหวิดีโอนี่มีแต่ขี้นะ
แต่แค่นี้
แล้วอ่าอ่าของพี่ปองเนี่ยเจอสารพัดขี้แล้วสามีล่ะมีขี้ไหม
อะ ขี้บ่นแด่
เอ๊ะ
เฮ้ย คิดว่าใคร ๆ หลาย ๆ คนก็จะเจอขี้เดียวกันแหละมั้ง
<laughs>
อืมเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
อุ้ยโม
เอ่อ ขี้บ่น ขี้จู้จี้ ขี้จุกจิก เขาจะมีนิสัยคล้ายๆ
เอา
ผู้หญิง
แล้วคนคนไม่สบายไง
ใช่เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว
เขาอืม เนี่ ย
เออ ฉันไม่ทำอันนี้นะ คือให้ซ่อมบ้านหรือว่าแต่ง ฉันไม่ทำ อ่า รอให้ผัวใหม่เธอทำ
อ้าว
เขาว่าอย่างงี้ค่ะ เออ
เออ
จนกระทั่งผ่าน เคย ล ผ่านปีกำหนดว่า สิบห้า ปีเต็มที่เนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
อืม
เขา เขาเรียกอะไร เขาหายจากอาการหงุดหงิด อะ ตอนนี้ก็คิดแล้วว่า เออ เดี๋ยวจะทำครัวใหม่ เดี๋ยวจะทำตรงนี้ใหม่ ทำหลังคาไอ้อะไรอะ Terrace ใหม่ เขามีความคิดมาแล้ว
อ่า
แต่มันก็หมดแรงพอดี
ใช่ไหม
อืม
อ๋อรถมาเสียวเดินคุยข้างทางนะคะชมบรรยากาศกับท้องฟ้าเนาะ
เออ แน่ ๆนะ จะบอกว่าเขามีทางให้เดินอยู่ข้างบนนะ
เราขึ้นไปข้างบนเหรอ
อา ขึ้นไป
มันทรมานไหมอะ
มัน มันก็ตีขับรถมา
โอ้โหกระโปรง <laughs> อ่ะช่วยดึงหน่อย
เอาสิ <chuckles> เธอ เธอยังไม่แก่เลย <chuckles>
<laughs> เอา
อันนี้ดีกว่าปลอดภัย
อ่าโอเค ดูบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้า นี่ตรงนี้ที่มาเดิน
พอ
หิมะเนาะ
อืมพอพอออกเดินทำไมแดดร่ม
ตอนนี้หนาวแล้ว
อ่ะเดี๋ยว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 เขาจะขาดตอน
อ่ะปิด
พอพอพอนั่นปั๊บใจเขาก็แบบว่า โอเคแล้วฉันฉันยังไม่ตายฉันยังอยู่ได้ใช่ปะอ่าหงุดหงิดเขาก็น้อยลงหายไป
อ่าฮะ อือฮึ
อ่าขี้เหนียวหายไปเพราะว่าเขาก็บอกว่าเธอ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 เออมาก่อนเนี้ยนะมาก่อนเนี้ย
อือฮึ
เดี๋ยวผัวใหม่เธอจะได้ใช้เงินฉัน
อ้าว
อืม
อ่า คิดก่อนตาย
ใช่หน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้จะหาง่ายไหมเนี่ย
<laughs> ปาน <laughs> เอาว่าไป <laughs> ชีวิตเราไม่แน่นอนนะคะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะทำเขาเรียกว่าอะไรอะประกันประกันเกษียณใช่ไหม
อืม
ถ้าภาษาเบลเยียมก็เป็นจูน
เป็นชุนเงินก้อนหลังจากปลดเกษียณหกอ่ะเจ็ดสิบห้าปีสิตอนเนี้ย
ใช่ อ่านะ
เจ็ดสิบห้าแล้วนะกฎหมายออก
เจ็ดสิบห้าอะไรสามีฉันได้ปีหน้าเนี่ยหกหกสิบห้า
อันนั้นประกันที่ทำงานป่ะ
นี่เก็บประกันเกษียณ
หกสิบห้าใช่ไหม
ของฉันของฉันนี่อีกสักเกือบสิบปี
ใช่ไหมพวกเรานี่ไม่รู้เราจะได้ของยายจ๋า
เออ
ของยายจ๋าประกันเกษียณที่เราทำของที่ทำงานมันสะสมต่อปี
อืม
เนาะอ่า
แต่อันนี้ฮะของเราของพี่มันทำกับธนาคารไงเขาเรียกว่าเป็นจูนสปาเนี่ยเก็บ
อ่าเป็นจุนสปา
ใช่
ยายจ๋าก็ทำของที่ทำงานต่างหากนะ
อืมใช่
แล้วทำอ่าเขาเรียกว่าสปาเป็นชุนก็คือเงินฝากกินยามแก่เป็นเงินก้อนเขาเรียกว่าฝากประจำเลยอะ
ฝากเออเขาเรียกอะเงินเกษียณ
ถ้าเราตายก่อนใช่ แต่ว่าถ้าเราตายก่อนก็กลายเป็นเงินประกันชีวิต
เงินฝากเกษียณ
เงินก้อนที่ให้ให้ลูกให้เต้าไปนะคะ
เราก็ได้ค่ะ
ตัวนี้
ใช่
แต่ถ้าเราไม่ตายพอปลดเกษียณเราก็จะได้เงินก้อนตัวนั้น
เชื่อไหมอ่ะก่อนนั้นนะอันนั้นนะเขาไม่เคยให้เห็นเลยนะไม่เคยให้เรารู้ว่าเราเขามีเงินอันนี้อยู่เพราะว่าเขาปิดปิดบัง
อุ้ยหนาว อ่า ไม่เชื่อใจ เขาเรียกว่าไม่เชื่อใจ
อ่าแล้วทีเนี้ยเขาบอกแล้วปีหน้าเนี่ยเขาจะได้เราก็มีโครงการมาแหละ
อ่าทำอะไรต่อ
จะจีบเอามาซื้อที่
เอาจีบอีกแล้ว <laughs> นี่แหละ งกนะ
<laughs> เอาจีบ
งกนะ ไม่ได้ไปจิกเงินใคร
ใช่เพราะว่า
จิกเงินสามีนะคะเราจิกไว้ก่อน
เออมัน
เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้เก็กเล็บ จิกเล็กผสมน้อย
เก็บ อันนี้อันนี้ขอแนะนำทำเข้าไว้
เอ้ย
จิกเล็กจิกน้อยไม่ใช่ขโมยนะคะไม่ใช่ขโมยแต่เก็บอืม
<laughs> นี่ นี่เลยนะคะต้นแบบของยายจ๋า
อืม
เออ พูดเพราะประหลาะจีบนะ
อ่ะอันแน่นอน
ผัวเราทำไปเถอะพี่น้อง
อืม
เออวันนี้ยังอยู่กับเรายังเป็นของเรานะ อันนี้ อันนี้สูตรของยายจ๋านะ ขอโทษขออภัยถ้าไม่ถูกใจพี่น้องเด้อ ผัวเรานะคะ จิกเล็กผสมหน่อย มันไม่ไปไหนนะคะแต่ถ้าพรุ่งนี้มันไปแล้ว
อืม
มันก็ได้เป็นของเฮาพี่น้องเออ
อืม
ความคิดดีไหม
ต้องเอาต้องเอาเข้ามือในมือก่อน <laughs> อะไรก็แล้วแต่ให้อยู่เข้ามือเราก่อน
<laughs> เออ อย่าคิดว่า
ผัวรวยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่คำหนึ่งอย่าคิดว่าสามีรวยสามีรวยสามีรวยถ้าเกิดวันหนึ่งมันบอกฉันไม่รักเธอและเธอออกไปจากชีวิตฉันไอ้ที่รวยรวยมันกลายเป็นของคนอื่น
เออ เออ ผัวรวยมันก็รวยแต่ผัวไง เออมันไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นเราเก็บเล็กผสมน้อยหยิกวันละนิด
ใช่
อะไรจิตแจ่มใสนะเก็บเป็นของเราไว้ทีละหน่อยแล้วเราก็ชื่นใจ
อืม ใช่อ่ะถ้าเป็นภาษาคนที่ชอบตกปลานะคะก็จะเรียกว่าตอดเล็กตอดน้อย
อืม เออแต่ให้เก็บนะคะอย่าคิดว่ารวยแล้วไม่เก็บเพราะวันข้างหน้าถ้ามันไม่ใช่ของเราขึ้นมาศูนย์นะคะศูนย์
เอ่อเอ่อเอ่อที่เราเจอกันน่ะคนที่รู้จัก
ตัวอย่างมีอยู่เยอะ
ไม่ใช่เพื่อนสนิทแต่ว่าคนที่รู้จักอะเจอเยอะนะปัญหาเนี้ยที่แบบ
อือหือ ผัวรวยอยู่อย่างสบายไม่เคยเก็บเลยผลสุดท้ายเขาตายหนียังถือโอเคนะ
คือผัวรวยแล้วไม่ได้เก็บเลยอืม อืม
อ่าเคสตายหนีนี่ถือโอเค
เขามีคนใหม่เนี่ยสิ อืม
แต่เคสที่เขาเดินหนีเราไปเนี่ย โอ้โห
ถ้าเจอคนใหม่ดิถ้าเจอคนใหม่แล้วเขาดีดีกว่าเราเสร็จเลย
อ่าโอเคคลิปนี้นะคะเฉพาะขี้เนาะอ่าฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะไอ้เรื่องขี้ขี้ของมาดามเมียฝรั่งสารพัดขี้เนี่ย
เรื่องขี้ขี้ อืม แนะนำให้ กำไว้นะไอ้ขี้ขี้เนี่ยขี้เหนียวขี้ตืดขี้งก
อ่า เพราะคนรวย
กำไว้
คนที่เขารวยก็เพราะว่าเขาขี้เหนียวนะถ้าไม่รู้จักขี้เหนียวนี้ไม่เหลืออะไรนะพี่น้องจ๋า
อืม ขี้งก ไม่เหลือ พอยังไงอะ
แต่ฝรั่งขี้เหนียวต้องขุดออกมาให้ได้
อ่ะอ่ะอันนั้นขี้คนอื่นต้องเอาอะขี้เราอะเราต้องมีเข้าไว้ขี้ของเรานะหัดมี
เออ อ่าเขาเรียกว่าเห็น <laughs> ขี้ตัวเองดีหมด <laughs> เขาเรียกว่า <laughs> ขี้ตัวเองดีหมดนะ
เออ
ขี้คนอื่นนี่รับไม่ได้พี่น้อง
ไม่ได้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 อันนี้ไม่ได้
<laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขำๆนะคะ พูดคุยเล่าสู่กันฟังเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดคอมเมนต์ไว้ได้ คอมเพลนนะ ว่าใครมีขี้อะไรมั่ง
อืม
มาเล่าสู่กันฟังนะคะ พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ